ตั้งแต่โชว์เปิดแล้วแบบโหเวอร์มาก
ตอนแรกอะนึกว่าจะขึ้นมาปกติใช่ไหม
สักพักหนึ่งก็มีเวทีเข้ามาใกล้ๆเราด้วยตอนนั้นอะตกแบบโอ้โหใช่กรี๊ดกร๊าดเลยฮะ
เหมือนเติมไฟในตัวพวกเราไปด้วยในเวลาได้ดู
Visual Graphic ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบเหมือนไปในโลกอนาคต
สุดอะค่ะน้องๆบอกเลยโคตรตึงอะค่ะพี่
คอนเสิร์ตนี้ทำให้เออวินเหงื่อออกได้เพราะเต้นไม่หยุด
คือแค่เห็นคนเราก็ขนลุกมากๆแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ดูแล้วแบบอึ้งตลอด
อะดรีนาลีนแบบพุ่งขึ้นมาเรื่อยๆเลย
ที่ผมชอบที่สุดแล้วผมชอบตรงที่ section ที่ว่าจะแบ่ง member แต่ละคนร้องทีละคนทั้ง เจ็ด คนอะไรเงี้ย
แต่ละคนคือมีแบบดึงเอกลักษณ์ของตัวเองในแต่ละอันมาใช้ได้แบบได้ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยชอบ
ชอบโชว์ฟ้ารักพ่อที่สุดค่ะด้วยแล้วก็ 4EVE ทำถึงมากๆ คือเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ตราตรึง
ชอบโชว์การละครมากเลยครับ ชอบที่พี่โอ๊ตมาเป็นสโนไวท์ครับผม
ก็เห็นอีกมุมมองหนึ่งของ 4EVE ที่แบบน่ารักน่ารักเล่นเป็นคนแคร์ทั้งเจ็ดอย่างเงี้ย
คือรู้ว่า 4EVE เล่นละครได้ แต่อันนี้มันสุดเกินไง
พอ Booty Bomb มาเราแบบปัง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 อย่างนี้เลยอ่าขอบคุณนะ
ผมชอบเพลงที่ร้องกับไททศมิธ Curiosity เออผมดูผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้เลยอะ
ชอบเซตที่เป็นแบบบาร์บี้อ่ะที่มันแบบมันมีเล่าเรื่องแบบต่อต่อเพลงกันเป็นแบบเรื่องอะไรเงี้ยเออรู้สึกว่าลงตัวมากประทับใจมาก
ค่ะของอิม
ชอบทุกโชว์เลยอ่ะ คือแบบมันดูแบบ มันดูมีอะไรให้แบบรอลุ้นว่าเขาจะ represent ความเป็นแบบ 4EVE ออกมาในเพลงนั้นๆ ออกมาแบบไหน
ยินดีกับ 4EVE ทุกคนเลยครับผม
จะ support พี่ๆไปตลอดให้คำว่า forever มีจริงครับ
เก่งมาก you guys เก่งสุด
สำหรับโชว์วันนี้คือมันลงตัวสุดๆแหละ It was, it was amazing beautiful show ครับ
We love you guys ทำดีมาก ๆ นะคะ
สู้ๆค่ะ
ฝันเราสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ต่อไปในอนาคตครับผม
หนูสามารถแบบว่า happy ได้เต็มที่แล้วเพราะว่าทำได้ดีจริง ๆ แบบมันดีมาก
มันเป็นก้าวที่สำคัญที่จะ springboard ต่อไปในระดับนานาชาติได้เลย
รับพลังงานดีๆเข้าไปเยอะๆเลยนะคะ
ภูมิใจในตัวพวก you มาก ๆ ที่พวก you ทำให้ตัวพาตัวเองมาถึง Impact Arena ได้อะ
จะไปให้กำลังใจเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นคอนสามคอนสี่คอนห้าคอนหกก็จะเจอพวกเราอยู่ที่นั่นตลอด
ก็จะไปเต้นอย่างนั้นแหละ
ก็จะไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ตลอดนะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับ
ฉันจะเหยียบให้มิดใหม่ Going to your life.